ปันคุณครูขาอะไรนะพูดเมื่อกี้เนี่ย
หนูรักพ่อรักแม่หนูก็เลยวาดกระต่ายกับเหมียวมาให้ครูดู
อ๋อกระต่ายกับเหมียวมันมีความหมายยังไงที่บอกรักพ่อรักแม่มีสัมพันธ์กันยังไงคะ
รักพ่อกับรักแม่
อ๋อรักพ่อกับรักแม่ ก็เลยวาดรูป อะไรมั่ง
วาดรูปกระต่ายกับรูปแมว
อ๋อพ่อแม่ชอบกระต่ายกับแมวเหรอ
พ่อชอบกระต่ายแม่ชอบแมว
อ๋อ พ่อชอบกระต่ายแม่ชอบแมวหนูปันปันก็เลยวาดรูปกระต่ายกับแมวในการ์ดเพื่อแสดงว่ารักพ่อกับรักแม่วาดรูปกระต่ายกับแมว เดี๋ยวนั่นก็จะเอาไปให้แม่เนาะให้พ่อให้แม่เนาะเดี๋ยววันใกล้ๆคริสต์มาสครูจะให้การ์ดแผ่นนี้แหละให้หนูเอาไปให้พ่อให้แม่นะโอเคไประบายสีกระต่ายกับแมวให้สวยนะปันปัน
ไปแล้วครับครูบ๊ายบาย
ไปเลยครับครูบ๊ายบาย